มานี่มา นะ โอ้จริงๆ มาหนามานี่มา ดูมันไม่นั่นมันเดิน เอาถนนตามถนนไปนู้นน่ะ มาดามาให้ยามา โอ๊ยโอ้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  โอ้ย มันไม่อยู่มันเป็นชุกแล้ว นี่ฟ้าเลยกลัวเสียงกีตาร์
โอ้ย มันแพ้ไม่ได้เออ
โอ้กลัวเสียงกีตาร์
โอ้
ตัดตาเติ้นด่ะตัดตาเติ้นด่ะ
ทำไม
ตัดเติ้นเปรม เติ้นเปรม
อ๋อ ไม่เอาไม่ตัดไม่ตัด
ก็ตั้งถือว่าเปรมตอนดังไง
จบเกมเร็วๆแล้วกัน
อ้าว รองเท้ามีข้างเดียวมาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา คู่ในใส่ไปแล้ว มันเอาไปตั้งเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
แอบเอาไป ไม่รู้ที่น่ะ
รองเท้าอันนี้ดำอ่ะ
แบนเซิร์ด
ยังไม่เดินไม่ต้องเปลี่ยน ไปหาเหอะ
เอ้ยอะไรกัน
พี่เบลพูด
รองเท้าอันให้ในบ้าน
โอ้ย หนีเลย
ยายเลี้ยวเนี่ย
เอา ลงไปทำไมอ่ะ ลงไปทำไมอ่ะ วงมา แอกว่าแอกว่า แอกหล่อแอกหล่อน้อง ไม่เข้าหัวเลย โอ้
First blood.
โอ้ ผมไปไม่ได้คนดู
ตื่นไม่นะคุณตื่นได้ คุณโทษได้หรือวะ คุณโทษนะ
เอาอีกอินเตอร์ดิเตอร์ ตัวเลย
อยู่ล็อกบ้าน ยังไม่กล้าไปหน้าบ้านเลยอันที่กล้า โอ๊ยทำไมของแห้งอย่างเงี้ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย
โอ้อีกแล้วโอ้อีกแล้ว มาเลยเอาตัวเลยเอาตัวเลย ขี้เกียจยิงหัวแล้ว เอาตัวเลยละกัน
ตุดหลัง
กินก็มากินเถอะ อ่า
อ้าว
เลงอยู่ได้มึงไม่กลัวอยู่แล้วก็มากินเถอะ
<laughs>
ไม่มีเลย ข้าวไม่ไปเราก็ไปซื้อเอง
ไหน ที่ค้าง อือหือ ไม่ก็นั้นมาได้ยังไง
เอาอีกแล้ว โอ้ ตะกายแล้ว โอ้ แพ้แล้วแพ้แล้ว แพ้เลย อ้าว ตัวเลย ให้ยิงหัวแล้ว
อ่า อืม
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
ปุ่มลม
เพราะ เราเมื่อตอนกลางวันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เย็นนี่เลยมืดนี่เลย เดินรอบบ้านเลย
ใจหมดช่วยด้วย ไม่จ๋าช่วยหนูด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อ๋อ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
รองเท้าอยู่ไหน
ช่วยด้วยตายอะตายโอ้ โอ้ จบแล้ว จบแล้ว โอ้ได้ เอาไป ซื้อเอวอ โอ้ ตายเลยโอ้ เพเลย ฮะ โอ้ย ดีเทิร์ด
รองเท้าไป มาครับไปกิน
ตัว โอ้ จบ เลิกเล่นเลิกเล่น
ตาตัว ไม่เป็น
เลย เอาเฮ้ยใครเอาเฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ หลังคาบ้านหลังคาบ้านแน่นอน อยู่ไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ ไปไปไปสรุป อยู่ไหน อยู่ไหนครับคุณดู อยู่ไหน ผมแพ้ไม่ได้ โอ้อยู่ไหนวะ น้องอยู่ไหนน้อง ยิงหัวแล้ว ยิงหัวอะไรไม่เอาแล้ว เอาตัวแม่งดิ ตายเออสรุป สรุปจบเกม แพ้คนดู คนดูดูมันเล่นเกรียน
หมดเวลาแล้ว
อืม
คนดูดูมันคนดู
ลืม
อย่าบึ้งอย่าบึ้ง วันนี้นะครับคนดูฝากไปรายงานมาด้วย
<laughs>
คนนี้ครับคนดู
อะไร
ฝากไปแบนมันด้วยนะครับคนดู
อืม กาแฟแม่